สวัสดีครับ เมื่อตำรวจออกหมายจับคุณประสิทธิ์เจียวกก มันก็เกิดแรงสั่นสะเทือน มันก็เกิดแรงกระเพื่อมไปถึงปิยบุตร ปิยบุตรบอกว่า มันต้องปฏิรูปสถาบัน ปฏิรูปสถาบัน เพื่อให้สอดคล้องกับหลักการของประชาธิปไตย และยังเรียกร้องยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของประมวลกฎหมายอาญา เพราะมัน ไม่เป็นไปตามหลักสิทธิเสรีภาพ ตามระบบประชาธิปไตย ปิยบุตรว่าอย่างนั้น ซึ่งลุงก็ไม่ทราบว่าปิยบุตรมีความรู้เรื่องประชาธิปไตยแค่ไหนอย่างไร เพราะเท่าที่จำได้ปิยบุตรไม่เคยพูดถึงเลยว่าประชาธิปไตยนั้นคืออะไร มันมีหลักการอะไร และลุงก็พูดไปหลายครั้งแล้วว่า ประชาธิปไตย ประชาธิปไตยที่แปลว่าประชาชนมีอำนาจในการปกครองรัฐ แล้วจริงๆมันมีไหม เคยมีไหม เคยมีรัฐใด ประเทศใดไม่ว่าในอดีตจนถึงปัจจุบัน มีรัฐใดประเทศใดที่ประชาชนมีอำนาจในการปกครองรัฐ มันไม่มีหรอก นักรัฐศาสตร์ทุกคนนักวิชาการรัฐศาสตร์ทุกคนต่างรู้ต่างทราบดีว่ามันไม่มี ทุกคนต่างรู้ต่างทราบดีว่าระบบประชาธิปไตยนั้นเป็นเพียงรูปแบบการปกครองหนึ่ง ที่มันไม่สามารถหานิยามหาคำจำกัดความได้ เพราะฉะนั้นเรื่องหลักการไม่ต้องพูดถึงว่ามีอย่างไร มันไม่มี มันเพียงแต่อนุโลมกันเพียงแต่ว่า รัฐใดประเทศใด ที่ผู้บริหารมาจากการเลือกตั้ง ให้ถือว่ารัฐนั้นประเทศนั้นปกครองโดยระบบประชาธิปไตย มันก็เท่านั้นเอง ไอ้ที่ว่าฝ่ายประชาธิปไตย แต่นั่นฝ่ายเผด็จการนั่นมันก็สมมุติ โฆษณาชวนเชื่อกันเอาเองทั้งนั้น เพราะประชาธิปไตยนั้น มันยังเป็นรูปแบบการปกครองที่อยู่ในจินตนาการ มันไม่มีอยู่จริง มันจึงไม่มีประชาชนคนไหนมีอำนาจในการปกครองรัฐ ประชาชน ซึ่งลุงก็พูดไปอีกเช่นเดียวกันว่าประชาชนนั้นคือใคร บุคคลใดที่เราเรียกว่าประชาชน ประชาชนโดยนิยามความหมายของนักสังคมศาสตร์ เขาต่างรู้ต่างทราบดีว่า ประชาชนคือ ผู้ที่ไม่ใช่เป็นข้าราชการ หมายความว่าไม่เป็นทหารไม่เป็นตำรวจ ไม่เป็นข้าราชการ ไม่เป็นพ่อค้าไม่เป็นนักธุรกิจ ไม่ใช่นักบวชไม่ใช่พระ ไม่ใช่เยอะแยะไปหมดที่นำหน้าคำว่าบุค ที่เหลือมันก็คือประชาชน ประชาชนคือบุคคล คือบุคคลที่ด้อยค่าต่ำค่าที่สุดในสังคมรัฐ การที่เราพูดถึงคำว่าประชาชน เรามักจะพูดถึงเพื่อจะเปรียบเทียบเพื่อจะบ่งบอกสถานะของบุคคลในสังคมรัฐ ประชาชนคือผู้ ประชาชนคือผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดในสังคมรัฐ การที่มีบุคคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นนักขับเคลื่อน นักเคลื่อนไหว นักการเมือง ที่ใช้อ้างคำว่าประชาชนมีอำนาจอย่างโน้นมีอำนาจอย่างนี้นั่นก็เพื่อ โฆษณาชวนเชื่อเพื่อจะบอกว่าคนที่ต่ำต้อยใน สังคมรัฐ ยังสามารถมาเป็น ผู้มีอำนาจในการปกครองรัฐได้ นั่นคือการโฆษณาชวนเชื่อ มันไม่มีอยู่จริง ที่ลุงพูดมานี้คือหลักการที่มันถูกต้อง ไม่เชื่อก็ไปถามนักรัฐศาสตร์ได้ นักรัฐศาสตร์ในประเทศไทยมีเยอะแยะ แต่เสียดายเสียดายที่คนเหล่านี้เป็นบ้าไปหมด ทนนั่งดูทนนั่งฟังคนนั้นอ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยคนนั้นอ้างว่าเป็นผู้ประชาธิปไตย ทั้งๆที่ มันรู้สักคนไหมว่าประชาธิปไตยนั้นคืออะไร อ้างถึงหลักการประชาธิปไตยพูดถึงหลักการประชาธิปไตย แล้วมันมีใครคนไหนหน้าไหนบอกได้บ้างว่าหลักการประชาธิปไตยนั้นมันเป็นอย่างไร ว่าไว้อย่างไร มีไหม มันก็ไม่มี ไม่มีใครกล้าพูดถึง เมื่อพูดถึงประชาชน ก็ให้จำไว้ว่า นั่น พูดเพื่อบ่งบอกฐานะบุคคลในสังคมรัฐ เพื่อบ่งบอกว่านั่นคือบุคคลที่ อยู่ชั้นต่ำสุดของสังคมรัฐ หรือใครจะเถียงว่าไม่จริง มันมีคำมากมายที่พูดถึง บุคคลในรัฐ ถ้าเราพูดถึง จำนวนประชากร จำนวนผู้คนในรัฐ เราก็จะใช้คำว่าประชากร เมื่อเราจะพูดถึงบทบาทหน้าที่ของบุคคลในรัฐ เราก็พูดถึง พลเมืองของรัฐ มีแต่นักเคลื่อนไหว มีแต่นักปลุกระดมมีแต่นักการเมือง ที่ชอบใช้คำว่าประชาชน เพราะรู้สึก มันทำให้ตัวเขายิ่งใหญ่ลงมาช่วยเหลือผู้ที่ต่ำต้อยที่สุดในสังคม บุคคลคนธรรมดาปุถุชนคนธรรมดา ที่เรียกว่าประชาชน ก็หลงระเริงดีใจ คิดว่าตนเองนั้นมีอำนาจในการปกครองรัฐ จริงๆแล้วไม่มี ไม่เคยมีประชาชน ไม่เคยมีประชาชนรัฐไหนประเทศไหนที่มีอำนาจในการปกครองรัฐ ในเรื่องสิทธิเสรีภาพ สิทธิเสรีภาพ มนุษย์เราแตกต่างจากเดรัจฉานตรงไหน มนุษย์เราแตกต่างจากเดรัจฉานก็ตรงที่ มนุษย์นั้น รู้จักที่จะจัดการ รู้จักที่จะ จำกัดสิทธิเสรีภาพของตนเอง เพราะมนุษย์ เรียนรู้มนุษย์ศึกษามารู้ว่า เมื่อเราไม่ใช้สิทธิเสรีภาพบางสิ่งบางอย่าง มันก็ไม่ไปละเมิดกับผู้อื่น ในขณะเดียวกัน สิทธิเสรีภาพที่ถูกจำกัดเอาไว้นั้น มันก็จะไม่ถูกผู้อื่นมาละเมิดต่อตนเองเช่นเดียวกัน มนุษย์เรียนรู้กันมาหลายพันปี เพื่อจะ จำกัดสิทธิเสรีภาพของตนเอง เพื่อให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มนุษย์จึงพัฒนาเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมต่างๆมีศาสนา และก็พัฒนามาเป็นกฎหมาย มาเป็นหลักในการปกครองรัฐที่เราเรียกว่าหลักนิติรัฐ นั่นคือความฉลาดของมนุษย์ ลุงจำได้ว่าปิยบุตรไปยก คำพูดของใครมาสักคน ที่พูดเรื่องกฎหมายมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ ไม่ใช่เกิดจากความเคยชินอย่างนั้นไม่ใช่เกิดความเคยชินอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าปิยบุตรเรียนกฎหมายกันมาแบบไหน หรือจริงๆแล้วก็คือเจตนาที่จะยกถ้อยคำต่างๆเพื่อมา เอามากันแหนกันแหนสังคมไทย นั่นคือธรรมชาติของปิยบุตร วันๆปิยบุตรคงไม่ต้องทำอะไรคงนั่งค้นคว้า นั่งศึกษาว่ามีนักคิดนักเขียนคนไหน พูดถึงสถาบันแบบไหน ตรงไหนที่มัน ตรงกับที่ตัวเองคิด ตรงกับแนวคิดของตัวเอง ตนเองก็ยกตรงนั้นออกมาใช้ โดยอ้างว่ามันเป็น วิชาการ อ้างว่าเป็น อิสระทางวิชาการ แต่จริงๆแล้วใครล่ะจะที่จะไม่รู้ไม่ทราบว่าที่ปิยบุตรต้องยกมานั้นก็เพื่อหลีกเลี่ยง หลบหลีกไม่ให้ตนเองต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ก็ชอบอ้าง ชอบค้นคว้าชอบหาว่ามีนักคิดนักเขียนคนไหน พูดแล้วมัน ตรงที่ใจตัวเองต้องการ ก็ยกมา บางคนที่ยกมาไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเลย ไม่ได้เป็นที่รู้จักของ วงการ นักวิชาการเท่าไหร่ เรียกว่าบางคนไม่มีใครก็รู้จักด้วยซ้ำ แต่ปิยบุตรยังอุตส่าห์ค้นหามาจนได้ ลุงถือว่าปิยบุตรวันๆคงไม่ต้องทำอะไร แต่ที่บอกว่ายกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เพราะมันไม่ต้องตามหลักสิทธิเสรีภาพตามระบบประชาธิปไตย ซึ่งลุงก็ไม่ทราบว่าสถาบันนั้น มีอำนาจอะไรในการปกครองรัฐ มีอำนาจอะไรในฝ่ายบริหาร สถาบันมีแต่คุณ สถาบันไม่เคยให้โทษกับใคร สถาบันเคยฟ้องใครไหม สถาบันเคยดำเนินคดีกับใคร ไม่มี สถาบันมีแต่ช่วยเหลือประสบนิกรของ ชาวไทยทั้งหมด ไม่ได้เลือกว่าเป็นฝ่ายไหน สีอะไร ในเมื่อสถาบันไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดิน แล้วจะไปปฏิรูปสถาบันเพื่ออะไร จะปฏิรูปอย่างไร ก็เห็นแต่ปิยบุตรบอกว่า อันนั้นทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้อันนั้นห้ามทำอันนี้ห้าม ห้ามพูด นั่นคือการปฏิรูป เลยรู้ไหมว่าคำว่าปฏิรูปนั้น ซึ่งมันก็หมายถึงการพัฒนา การปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วใครล่ะที่มีสิทธิ์ในการปรับปรุงให้มันดีขึ้น ใครล่ะมีสิทธิ์ที่จะปฏิรูป ธรรมชาติของมนุษย์เรานั้น จะพัฒนาสิ่งใดขึ้นมา จะสร้างสิ่งใดขึ้นมา มันต้องเริ่มต้นด้วยอะไร มันต้องเริ่มต้นด้วยความรัก เริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจจริง และปิยบุตร ปิยบุตรรักสถาบัน เทิดทูนสถาบัน ซึ่งลุงก็อยากรู้อยากทราบ ว่าปิยบุตร กล้าพูดว่าตนเองนั้น รักและเทิดทูนสถาบัน ต้องการที่จะปฏิรูปสถาบัน ลุงอยากเห็น อยากเห็นปิยบุตรพูด พูดให้มันชัดๆเพื่อ สังคมจะได้ดูว่า สายตาของปิยบุตรนั้นมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อพูดคำนี้ออกมา เพราะจริงๆแล้ว ใครไม่รู้ไม่ทราบว่า ปิยบุตรนั้นคิดอย่างไรกับสถาบัน การห้อยการโหนสถาบันนั้นมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์ ไม่ไปยกตัวอย่างอื่นไกลเลยยกตัวอย่างในประเทศไทย คณะราษฎรเนี่ย จอมพลป.พิบูลสงคราม อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ บุคคลสองท่านนี้ รักและเทิดทูนในสถาบัน คนที่ศึกษาประวัติศาสตร์หน้านี้มาย่อมจะรู้ย่อมจะเข้าใจดีว่า จอมพลป.พิบูลสงครามเคยพูดถึงสถาบันว่าอย่างไร เมื่อทำการปฏิวัติสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว จะต้องจัดการอย่างไรกับเชื้อพระวงศ์ทั้งหลาย แล้วการอ่านแถลงการของอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ เนื้อหาในบทความนั้น เนื้อหาที่อ่านนั้น มันบ่งบอกตรงไหนว่า อาจารย์ปรีดีเป็นคนรักและเทิดทูนสถาบัน ความจริง อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ไม่ได้รัก ไม่ได้เทิดทูนสถาบันเพียงอย่างเดียว ท่านยังจงเกลียดจงชังสถาบันด้วยซ้ำท่านเป็นคนห้าม ไม่ให้ไปยุ่งเหยิงกับเชื้อพระวงศ์ ไม่ให้ไปยุ่งเหยิงกับสถาบัน นั่นไม่ใช่เพราะท่านรักและหวงแหนสถาบัน แต่ท่านบอกว่า ถ้าไปยุ่งเหยิงกับสถาบัน มันจะทำให้การปกครองราษฎรนั้นยุ่งยากขึ้น เห็นไหมครับ คณะราษฎรมีอำนาจ มีพละกำลังเพียงพอที่จะล้มเลิกสถาบันได้ แต่ก็ไม่ทำ ไม่กล้าทำ ไม่กล้าทำไม่ใช่เพราะรักและหวงแหนสถาบัน ไม่กล้าทำเพราะจะทำให้ตนเองนั้นอยู่ในอำนาจยุ่งยากขึ้น สองท่านนี้จึงห้อยโหนสถาบันมาตลอดเวลา นี่คือ ปฐมบทการโหน สถาบัน ลุงถึงบอกว่าการโหนสถาบันเป็นเรื่องปกติ มันมีทั้งคนดีมีทั้งคนไม่ดี คนไม่ดีรู้ว่าคนดีนั้นรักและหวงแหนในสถาบัน ตนเองก็สร้างภาพว่ารักและหวงแหนสถาบัน นั่นก็เพื่อ หวังผลประโยชน์ส่วนตัว เมื่อมันมีคนไม่ดีแอบแฝงเข้ามา เราจะแก้ด้วยไง แก้ด้วยการยกเลิกสถาบัน ปฏิรูปสถาบันอย่างนั้น มันแก้ตรงจุด เอาไว้ง่ายอย่าง พระเจ้า พระเจ้ามีคนเลื่อมใสศรัทธา มีคนเคารพบูชา เขาทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ แต่มีคนอีกบางจำพวก พวกนี้ไม่เชื่อในพระเจ้า แต่สร้างภาพว่าเชื่อในพระเจ้า และแสดงออกได้ เด่นชัดกว่าบุคคลอื่น ทั้งๆที่ตนเองไม่ได้เลื่อมใสศรัทธาในพระเจ้า แต่ อ้างพระเจ้า เพื่อจะสร้างภาพว่าตนเองนั้นเป็นคนดี เพื่อใช้ในการหลอกลวงสังคมเพื่อใช้ แสวงหาผลประโยชน์ของตนเอง อย่างนี้เป็นความผิดของพระเจ้า อย่างนี้ต้องไปปรับปรุงที่พระเจ้า อย่างนี้ต้องไปปฏิรูปที่พระเจ้า แก้มันตรงจุด จุดไหนที่ควรแก้จุดไหนไม่ควรแก้ สถาบันก็เช่นเดียวกัน สถาบันมันก็เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ เมื่อมันเป็นต้นไม้ใหญ่ มันก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่มันมีบรรดาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมา อาศัยอยู่ที่ต้นไม้นี้ บางชนิดมันก็เก็บดอกเก็บผลมารับประทานเอามากิน บางชนิดก็มาอาศัยร่มเงาบางชนิดก็มาอาศัยพึ่งพิง เพื่อความปลอดภัยเพื่อความร่มเย็น เมื่อมันเป็นที่รวมของหมู่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มันก็เป็นธรรมดาอยู่เองที่จะมีสัตว์นักล่า ซึ่งมันเหมือนกับคนไม่ดี มันก็มีอยู่ในทุกสังคมมันก็แอบแฝงไปในทุกสังคม และต้องไปตัดต้นไม้ ต้องไป ระรานกิ่งต้นไม้อย่างนั้นหรือ นี่คือแนวคิดของ บรรดาอาจารย์ที่สอนในมหาวิทยาลัย นี่คือบทสรุปความคิดของผู้ที่จบดุษฎีบัณฑิต เขาคิดกันได้แบบนี้ เออะมาเทิงมาเออะโวยวายอะไรก็ ปฏิรูปสถาบัน ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นี่มันทำตัวเหมือนอะไร ลุงดูแล้วมันไม่ต่างกับพวกวัชพืช พวกวัชพืช มันไม่ชอบ ต้นไม้ใหญ่ เพราะ เพราะวัชพืชไม่สามารถเจริญเติบโตภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ได้ บางคน บางจำพวก ก็คิดว่าตนเองนั้นเป็นพวกเถาวัลย์ ค่อยคืบค่อยคลาน แต่กิ่งก้านสาขาเลื้อยไปเรื่อยๆในที่สุดก็สามารถปกคลุมต้นไม้ได้ ในที่สุดก็จะไปบดบังแสง ไม่ให้ลงถึงต้นไม้หลักได้ และในที่สุดต้นไม้นั้นก็ต้องตาย ที่เราเรียกว่าป่าถล่ม แต่นั่นมันคือต้นไม้ ใหญ่ระดับหนึ่งไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่จริงๆอย่างสถาบันเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ไม่ได้กลัวเถาวัลย์พวกนี้ มันก็เช่นเดียวกัน สถาบันก็ไม่ได้กลัวพวกนี้ คนขี้ขลาดพวกนี้ไม่น่ากลัวเพราะพวกนี้ไม่กล้าแสดงออก มีแต่อยู่เบื้องหลังมีแต่ยุยงส่งเสริมให้เยาวชนที่ด้อยประสบการณ์เดินตาม ทำตามที่ตนเองหลอกลวง เอาล่ะ ก็พอจะสรุปได้ว่า คนที่มีสิทธิปฏิรูปสถาบัน คนที่คิดจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้สถาบันเจริญรุ่งเรืองขึ้น คนผู้นั้น มันต้องเป็นคนที่รักและหวงแหนในสถาบันจริงๆ ประติมากรรมของมนุษย์ สิ่งมหัศจรรย์ที่มนุษย์สร้างขึ้น มันเกิดขึ้นมาเพราะความรัก ความศรัทธา มันไม่ได้เกิดเพราะความเกลียดชัง ก็ลองคิดดูสิว่าถ้ามนุษย์ สร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรขึ้นมา สร้างมาด้วยความเกลียดชัง ลองคิดดูว่าสิ่งประดิษฐ์นั้นมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร กำแพงเมืองจีนเกิดขึ้น นั่นเพราะ ความรัก ต้องการปกป้องคนเชื้อชาติของตนเอง ทัศมาน ทัศมานชัดเจน ชัดเจนว่า มั่นคงต่อความรักมีความรัก ความมุ่งมั่น แน่วแน่ถึงทำสิ่งมหัศจรรย์ใน ของโลกได้ เห็นไหมครับว่า มนุษย์สร้างสิ่งยิ่งใหญ่ได้นั้น มันสร้างมาจากความรักความศรัทธาความเชื่อมั่น หากปราศจากความรักความเชื่อมั่นความศรัทธาความเลื่อมใส มันก็ไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ ในที่สุดมันก็ล้มพังคืน เหมือนกับคนพวกนี้ พยายามแล้วรุ่นแล้วรุ่นเล่า กี่รุ่นต่อกี่รุ่นมันก็พังไม่เป็นท่าทุกรุ่น นั่นเพราะ มันไม่มีความรักมีความศรัทธาในชาติบ้านเมืองของตนเอง สวัสดีครับ